วันนี้พามาติดตามอาการต้นทุเรียนที่ มีหนอนเจาะ เปลือกนะครับ ผมก็ทำการเปิดแผลนะครับ อ่าตอนนี้อายุสามสัปดาห์แล้วนะครับ ก็มาดูแผลนะครับที่ผมเปิดเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ผมก็ฉีด น้ำปูนขาวแล้วก็รอให้แห้งแล้วก็ผมก็ เอาปูนแดง มา โป๊ะเหมือนกับพวกต้นยางพารานะครับ ก็ปรากฏว่าแผลก็ ก็แห้งนะครับ ไม่มีตัว วุ้น นะครับวุ้นน้ำออกมาจากลำต้นนะครับ ปกติแล้วมันจะ อาการเริ่มต้นมันก็จะมีขุยอยู่ที่พื้นนะครับ มันเหมือนมีแมลงอะไรมาเจาะ แล้วก็ มันก็จะมีวุ้นนะครับ เป็นน้ำออกมาจากลำต้นนะครับ สัปดาห์เมื่อกี้ไม่ได้มาถ่ายนะครับ ไม่ว่าง ก็เลยพามาดูสัปดาห์ที่สามเลยนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเริ่มมีพวกใบนะครับ ออกจากลำต้นแล้วนะครับสงสัยมันเป็นเป็นการป้องกันหรือว่าเป็นการ รู้ตัวของต้นพืชนะครับ ว่า อาการผิดปกติแล้วนะครับ โดยเฉพาะ ทำไมมันต้องออกใบนะครับ ก็ดูจากต้นไหนที่ผมเปิดแผลคว้านเปลือกนะครับ บางบางกิ่งนะครับ บางกิ่ง บางกิ่งมันจะ น่าจะใบน่าจะร่วงหมดนะใบมันเหลืองแล้วนะครับ เห็นใบร่วงข้างล่างเยอะแล้ว นะ ต้นพืชมันก็รู้ตัวของมันเนาะมันก็เลยออกใบไม่รอแล้วเนี่ย อ่ะก็ติดตามต่อไปว่าจะรอดไม่รอด แต่ผมก็เข้าข้างตัวเองไว้ก่อนแล้วตอนนี้ว่าน่าจะรอดแล้วนะครับ เพราะว่าแผลมัน ไม่มี ไม่มีวุ้นออกมาแล้วนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนรู้อะไรนะครับ แค่สังเกตนะครับ แล้วก็ ประมวลผลตาม สภาพที่เห็นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ สัปดาห์ที่สามผ่านไปใบเหลืองชัดเจนนะครับนี่ ต้องร่วงหมดแน่นอนนะครับนี่ เพราะว่ากิ่งนี้คว้านเปลือก รอบกิ่งเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับสำหรับต้นทุเรียนต้นนี้ ให้ดูเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ